พอที่กันแล้วบ่
เบิ่งยายอ่อนตึกสะดุ้ง มาเด้อ เฮ็ดเบ็ดพร้อม เบ็ดฝักค่า ยกเบิ่งดู โดนแล้ว ได้บ่
ได้ดูได้ดู
ได้บ่ นั่นเด้
เฮ้ยได้ตัวนึง
ให้ตัวหนึ่งอยู่
โอ้ได้สองตัว
ปลาคานั่นแหละที่หอยอยู่นั่น
บ่ตักอะไรเห็นบ่
แม่ในง่ายปลานั่นน่ะ
คือได้ปลาน้อย
ที่ยายบอก
เอาก็กินปลาน้อย
นะ แม่ปลาที่ยายบอก
กิน สะดุ้งจากเส้น
สองเส้น
สองเส้น
ไหนมีกี่แค่
สองเส้นแล้วก็สิบสองศอก
นั่นน่ะ
เอาอยู่เอาอยู่
บักใหญ่เนาะ สองเส้นสิบสองศอก
เฮ้ยปลาบ้อนปลาบ้อน ได้ตัวนึงบ่
โอ้มันสวยอยู่
ระวังตกเด้อ นั่นนั่นน่ะหนูจึงหัวแล้ว
น้ำมันเริ่มนิ่งแล้วมันบ่ทันถือปานใดเนาะ
อืมมันนั่นเป็นน้ำเก่าแล้ว แต่มือน้ำใหม่ใช่อยู่
ง่ายบาน
ได้จักโล
เออ
หลังเออกำแพง
สามสี่โล
นั่งเจ้าเอาอยู่นี่แล้ว
เก่าอยู่
ขึ้นได้หลายเถอะ
แต่ว่าคันไปคันมามือนั้นมือที่แรกกันมากกลางคืนโอ้ยถือดีครับ
นั่งเจ้าเจ้า
มาบ่โดน
ก่อนปูนวลเล่าได้ขายพุ่นเด้หอดกับบ่พอ
อันอึ้งห้องนั้นมือมือฝนตกเศร้านี่มันอึ้งห้องน้ำมือ
โอ้ยอยู่เอาอยู่
อึ้งได้บ่บัดนี้ อึ้งได้บ่
บ่รู้
ไปไต่อึ้งบ่
หนูได้อึ้งตัวอึ้งได้ตัวนึง
ปลาแล้วก็ได้อยู่ถือเท่าละ สามสี่ตัวปลาขาวก็ยังถือไข่อยู่มันถือทุกตาทุกตาทุกบาท ทุกบาททุกบาท แต่ว่ามันหักคำ
ขึ้นก็ได้อยู่ยายสอน
แต่บ้านปลูกวันนี้จ้าว่ากัน
ไป
แต่ว่ามันเป็นแค่มันเป็นน้ำเก่าแล้วมันก็บ่ปานใด
เอาไปยอมมันจ้ามัน ที่จ่าไทยอ่ะ
ที่นี่ละ
มาตันน้ำ ขาดขึ้นไว้จะมาตันน้
น้ำ น้ำมันเริ่มนิ่งแล้วเนาะค่อยค่อย
ไหล
นี่แม่นเขาบ่ได้เป่งลงมา
ไหนดูไหนดู
โยก
ใบบ่
เออ นี่ก็ได้
ไหนบ่
โอ้พุ่นน่ะเต้นอยู่ในสะดุ้งพุ่นน่ะ
ไอ้ปลานั่นอีกแล้วมันก็อยู่นั่น
เต้นอยู่ในสะดุ้งพุ่นน่ะ
เกณฑ์ปลานั่นบ่น่ะ
เราเห็นทำไม
คือปลาดิ
มีปลาลดบ่นี่ของยวนอันนี้ปลาลด
ำของนั่น
ลงมาบ่ได้
เอาว่าไปตึกทางนั้นนายายบ่เลิศ
เพิ่นแต่เพิ่นก็หัวก็สิเอาอันนั้นไปมัดใส่มื้อนี้เอาสะดุ้งยก
ได้มีบ่ น้ำมันน้อยมันหลาย
เพิ่นเอาสะดุ้งมัดใส่มื้อนี้ตัว
ว่าแต่น้ำมันแต่น้ำมันจะได้มากท่วมหัวแล้วเนาะ
ปาด
ปลา
น้ำเพิ่นมันไหลบัดนี้เต็มฝั่งแล้วเด้นี่
เต็มแล้ว
มันเตรียมฟังหรือว่าเสียไปใส่เลยบ่
แสดงว่ามันมาแต่ทางนั้นเนาะ
เพิ่นสิไปอั่น
ต้น เดี๋ยวมันก็สิไหลมาไหลมา
ทำไมตัวนั้นได้ตัวนั้นจะได้นี่
ฮะ
ตัวนั้นจะได้
ก็เฮ็ดอยู่นี่เด้ก็คอยเฮ็ดอยู่นี่เด้
นี่บ่
มีดมาตัดโลดเป็นหยัง
เอาแม่กระบัด
มีดบ่ได้เอามานำซั้นดอก
มันเป็น แต่ดังคมคม
แม่คือว่าเอามาตัดอ่ะมีบีปะ
เดี๋ยวหาส่วนมันอยู่
มันเป็นหยังล่ะหั่นน่ะมันนั่น
มัน
มันพันกันจักมันเฮ็ดจั่งใดแล้วถือมาบ่เป็นหยังเดะ
เอาแม่
อืม
มันเฮ็ดของมันเองเดะ ตัดโลดนะบักหล่า
ตลอดไหม
ไปตัดบ้านนะ
อือ
บ่ถือได้บ่ได้ดอกเอาเฮ็ดจั่งใดได้นอน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> จั่งใดได้
เครียดเป็นเป็นถึงเครียด
เออ
เจ้าของเป็นคนเฮ็ดเองแหม
ฟังของคนเฮ็ดได้บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เด้อ
มันเฮ็ดจั่งใดแล้วมัน
ตัว
เฮ็ดให้โยงไป
นั่งเฮ็ดอยู่กกบักม่วง
เบิ้ง
โอ้เสียงปลาบ่อน
มันนั่นลึกเลย
วันเป็นแต่มันอยู่มันปลากระโดดข้างนั้นกระโดดข้างนี้มันทำว่ามันเข้าสะดุ้งดอกแต่ว่าหั้นมันโดดตามไปพุ่นเนาะ หานั่งโจกกระโดดขึ้นมาฮอดอันที่ก้อสะดุ้งเห็นไหม
โดดข้ามสะดุ้ง โดดข้ามสะดุ้งมา
คิดว่าคนสิยกที่เพิ่นก็เลยโดดก่อน
แม่ก็บอกพี่ตักโลด
<coughs> บ่มีมีด
แม่ก็มีด้านตัว
ยายบ่ได้เอามีดลงมา
บ่ได้เอามีดมาแม่น
ยายบ่พกมีด
ให้หนูเอาไปให้บ่
ผู้บ่เอามา
บ่บ่บ่ เดี๋ยวค่อยไล่เอา
ค่อยเฮ็ดใจเย็นๆ
อุ้ย
เอา
มันยังมาตกเลยเห็นบ่ย่าตกแล้ว
ผู้ใดบอกมึงอย่าเฮ็ดเอง มันบ่พันว่าซั้น อย่าไปกวนปลาสิบ่เข้า
แม่สิวันไปบ่มื้อนี้
จัก
ปลามันบ่ให้
มันว่านะ
มันสิเข้ามาแล้วเห็นบ่ยกยกยก
ลุกลุกลุก
สองตัวเด้อสุดอันปลาโลด
ได้บ่ได้บ่
เสียง
ได้บ่
ปลาเนี่ย
จ้า
ได้บ่
ปลาบ่ได้เลย
บ่มันคือบ่ถือกะสัว
ไม่ซีรีเลย
อืมอืมอืม
มันสิเซาถือกแล้วติ
คือบ่ถือ
น้ำมันนิ่งเด้เนาะน้ำมันเก่า
น้ำมัน
น้ำเป็นน้ำเก่าแล้ว
แม่ก็บอกพี่ปลาโลด
เป็นน้ำเก่า
ก็มันไม่มี คอยเฮ็ดนี่ ส่วนหลักมันอยู่ไสซั้นเดะ ส่วนหลักมันอยู่ไส
อุ้ยแม่ตัวนี้จะได้ยังบ่ตกเลย
ก็ตกนั่นล่ะมึงก็ไปเฮ็ด
ซ่อนกลับบ้าน
พัน อย่าโยนอย่าโยนปลาสิตื่น
ไม่ได้นอนไม่ได้นอน
บ่เป็นหยังดอกสร้างเขาแต่เขาบ่ลงน้ำ แต่เขาบ่ลงน้ำมาถึงเนาะ มันสิตกโอ้ยเนาะมันสิพาหักลง
ที่ตกอยู่
โอ้ย
แต่ยายอ่อนก็พอ
มันบ่มี
เสียงม่วงเสียงม่วง
แห้งแล้วเด้นั่น
มันบ่ตกหนูบ่ได้ตกนี่
ม่วง ย่านตกแล้วจะบอกไว้ก่อน ถ้าเจอตกจะบอกก็บอกบ่ได้ดิ นั่นทั้งวัน
อยู่ซื่อๆนั่งอยู่ซื่อๆ
หาพ่อแจ๊กเป็นได้ไปหาพ่อแจ๊ก
ปากไกลมาแล้ว
<coughs> บ่ปลา
ไหนไหนไหน
หาพ่อแจ๊กเป็นได้ไปหาพ่อแจ๊ก
ดูได้บ่ ได้บ่บาน
มีไหมมีไหม
นั่นเด้นั่นเด้
เห็นมัน
อิหยังวะ
บัวบัว
ขอนไม้
มี
เนี่ย
นั่นเด้ตัวหนึ่งอยู่
มีสองตัว
โอ้อัน
ได้จักตัว
มีต้นนี้อัน
สองปวดขาเนาะ
มีสองตัว
ปวดขาเนาะ
มันบ่ปลาใหญ่เลยน่ะเห็นบ่ ใหญ่เลยเจ
ไง
อืม
เอาเลือกเอาไปน้ำยายดูน้ำยาย
นั่นนั่น นั่น
เพราะว่าคิดฮอดบ่แห้งแล้วเคยไปอยู่นำกัน อืม
มันปลาใหญ่
มันเคยแต่สี่ทุ่มยังได้นอนแล้วมันขึ้นเนาะ
เที่ยงคืนบ่แม่นสี่ห้าทุ่มแต่ยายสอนมา
ไปคั่วบ่นี่คั่วปลาบ่
คั่วมื้อเช้านี่แหล้ว
อ๋อ
ถ้าปลาขาวคั่วไว้แล้วปลา
ไหนมันสีรถคนใด
เออ
ปลา
คั่วปลาได้ลูกอันที่เพิ่นถือกับปลาคั่วปลายังเพิ่นได้บ่
เหี่ยวอ่ะ
ก็ได้อยู่
อ่า
อ๋อ
ข้อตัวหนึ่งเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ก็ได้อีกบ่
มีเสียบก็เมื่อย
ผู้ใดมา
ไปตามตาม ไปตามตาม
บ่ย คนน่ะได้มาหาตลอด เอาพ่อแบ่งมาให้ยายเร็ว
อืม
อืม
ลอกลูก โอ้ย
กับไพ่นี่ กับไพ่
ว่าสิบ่ออกมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลมนี่ลูก
ระวังระวัง
มาแล้ว
ยกยางแห้งเลยมันสิโลก ขอบคุณครับผม
เอาคือบ่เอาบินมานำ
บินยัง บินยังได้เลย
เพิ่นได้อยู่นำยายเพิ่นเด้
ก็ก็ว่าคือ
หนูจะไปหนูอยากลงน้ำไปกันยาย
อืม
อุ้ยสิลงไปหยังอันนี้
เอาอยากไปหายายไหม
โอ้
อยากไปหากบ
บ่มียายยายลกหญ้าเสีย
เห็นปะเห็นปะ นี่ นี่นี่ต้องสะดุ้ง
เบิ่งมาเบิ่งพี่น่ะปลาในสะดุ้งพี่น่ะโอ้โดดออกแล้วบ่
ออกบ่
โอ้ย
บ่
ไม่โดน
โอ๊ย
ตัวดอกมันแล้วเด้อตัวดอก
โอ้โห
โอ้ดีดอง
เห็นในคลิปเขาอ่ะปลาปักตัวใหญ่ๆเด้อที่นี่เขาปัดมันเขาไปในสะดุ้ง
อืม แต่ ปัดมันเข้าไปในสะดุ้งอีก
แม่นเอาตบน้ำมันเลย
เตเบิ่ง
ตบน้ำเขาไปในสะดุ้ง
ยายเลิศได้คลิปอีกแล้วคลิปยาชี ลงยาอยู่
เบิ่งหลายหลาย
ได้นะเด้ ได้นะเด้มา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 เล่น เนี่ย
ถ่ายรูปเป็นงานของเรา
อย่าเล่น
ขาดเฮาคือเก่าเบ้อ
โอ้สวัสดีเลย
ไม่ถือขาลมเนี่ยมันสิคัดขาลมเด้อเด้อ
อะไรก็มีหมดมีหมด
ขัดขาโลดว่าแต่อย่ามาถืกขากล้องคน
งั้นใช้ทั้งใด
ตกลงน้ำ
ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งหลานแม่ลูกดกก็จังซั่นล่ะ
ไว้ ยากอีกเด้
กินข้าวอยู่กินข้าวกับอันม่วงบายโบกอยู่
แม่ลูกดก ไปไสก็ไปกับลูกกับเต้าจ้ะ
บ่มีมานำอ่ะ
อืมไปกับลูกฮะ
บ่มีมานำ
อันยังก่อ
บ่มี
มีนั่นน่ะ มาป่านี่
มีด มีด
โอ้เอามีดมาปัดเอาคือบ่บอกยายยายสิได้เอามานำ
บ่มีลูกเป็นหมู่ก็ดีแล้ว
เออมึงดูมันของกันว่าเพราะมันของกันแม่นบ่ล่ะ
นี่ก็ไม่ค่อยสิบ่ได้
มีลูกมีเต้า
ของตา
โอ้ยมันของกัน
ไปก็ไปนำกัน
สิปลดแล้วบ่ล่ะมื้อนี้
บ่บ่ได้ก็ตัดทิ้งหั้นแหล้ว เขียนใหม่ ผู้ใดบอกมันอยากเอามา ตกปลาตกปลาอยู่นี่
เตเพิ่นอยากตกปลายกด้วยล่ะพี่ปลาบ่อยู่ไร่นาน้ำยาคือจังยกขึ้นคือมีแต่โอ้อันเราถอนหญ้ามีแต่ปลาแหม
อืม บ่ไปตึกเอาในอั่น
ขึ้นไปมันเคลื่อนเด้ปาก
อันนั้นเอา
อืม
ขึ้นไป
เจ็บปลามันสิตกใจ
บ่
มันคือเป็นสีดำวะ
บ่ถือ
พู้นไปตึกเอาในไร่นา
งานเพิ่นเปิดเพิ่นเปิดอันนี้มันเคลื่อนมันปลามันเข้าไป
ระวังด้า
เตเพิ่นเปิดเอาน้ำมันขึ้นนี่
เฮ้ยตัวเค
โอ้เพราะปลามันเข้าแล้วแม่เนาะ
น้ำน้ำมันไหลเข้าไปนี่เด้น้ำมัน
ตัวเค
เห็นมันบ่อนจุ๊บจ๊บจุ๊บจ๊บอยู่เด้
ไหลเข้า
แม่นเพิ่นถอนหญ้าไปนำปลา
เข้าไปไง
นั่นเด้นั่น
ก็บ่อนไปนำ
แล้วตัวเค
เด้เห็นบ่
ปลามันเข้าไปแล้วมัน
พู้น
เฮ้ย
อยากเข้าแต่มือที่แล้ว ไม่
เอา
ยกสะดุ้ง
ก็บ่อนอยู่หั้น
เอาแว่นตาไปกับอันเออ
เอาแว่นตามาเนี่ยอ้าย
แว่นตา
เอาแว่นตาไป
สะดุ้ง
ของแม่
ได้แล้วบ่
ยกยกยก
ของอยู่ในหันก็มีได้หัน
ไป
เข้าว่าแบ่งกับสาย อันปลาเอาให้ย่าหรอบ่
ว่าแบ่งเที่ยวมาถึงแล้ว
บ่แม่นอันของข่อยแหม
โอ้อันน้องเจ้าโอ้
ของเพิ่นอยู่ในนี้
เออเจ้าก็เอาแต่แว่นตากับอันนั้นออกนั่น
อันเอาแว่นแว่นมาเอาแต่แว่นมา
สิได้ตัดอยู่ดอกลายทำทายบ่เห็นหุ่งแล้ว
ตัดตัวเขามาอยู่ไกลเหรอ
อามีอามีโอน้ำมัน
มาใส่
มาอยู่โลตัสอันกุมภาวะเฮานี่เด้
เอาลงไป
เตย้ายมาอยู่พี้แล้ว
ย้ายมาได้สองมื้อแล้วเด้
โอ้
เอ้ยงานนี่
ดีเดะล่ะ เที่ยวไปเที่ยวมาติ
เอาแนวกินเพิ่น
เอาเอามาฝากด้วยหั่นน่ะ
เอาอีหยังล่ะ
เที่ยวเอา
เที่ยวเอาบ่ไกลดอกเนาะ
โอ้
สามเลย
นอนอยู่บ้าน
จักกิโลเนาะเที่ยวไปว่า สิบห้าบ่ฮอดบ่ฮอดสูงเมือง
อามีอามีโอแม่
สิบยี่สิบครึ่งชั่วโมงก็ฮอด
แม่
เนาะ
แม่
บ่เคิงดิ
ฮอดบ่
น้ำมาตอนใดนี่
อืม
น้ำมาตอนใด
บ่มันก็
ว่าแม่นอั่น
อันนี้
ดีแล้วตัวได้ย้ายมาอยู่ใกล้บ้าน
สิบห้า สิบห้ากิโลไปกลับสามสิบบ่ได้ยินว่าจั่งซี้ล่ะ
เฮ้ยมีหมาหน่อยน้ำ
อืม
อือหือ
ไปกลับสามสิบกิโล
หมาหน่อย อันนี้ลักกี้เบ
อ๋อย้ายมาเด้
นี่ยังอันนี้กล้องนี่ก็แม่นซั่นดอก
สข้างลัก กี้ควัน
มาดูแลแม่ติ
ลัก
ก็นั่นล่ะของแท้อยู่ในกล่องหั่นล่ะ
เออ
อันนั้นอันเอาอันเอาไปให้
นี่ลักกี้เบส
อันนั้นของแถมติ
จ้าดิ
อันที่มันหัก
แม่มันลึก
แว่นตาที่มันหักเขาเลย
มีโปรโมชันบ่
เออทนเธอที่เออี
ก็ถามเขาเบิ่งตั่ว
เอานั่นเอาไปใส่ power bank
ตุ้มเดเต่าโรละเอ
เอามา
ช่วงนี้เบิ่งโทรศัพท์ยาม
มามาวันนี้
ยามที่มืดเดะ เริ่มจะเปลี่ยนตาแล้ว
เอาใส่อ้ายอันนี้ใส่นำ
ลุกขึ้นเอาลุกขึ้น เอายกขึ้น
ใส่เบิ่งดูล่ะ
ขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
มันยกได้บ่ได้ ยกปลา
เอายกเอายก
ได้แต่ยกยอนั่นล่ะ
โซ่ดู โซ่ดู
โอ้ดู
เฮ้ย
เอ
จักโตห้นึ่ง
ยปลาหยังล่ะหั่นน่ะ
สาวน้อย
ปลาขาวน้อยได้ตั้งว่าตัวหนึ่ง
ปากกาน้อย
ไม่ปาติดมือนะน้ำ
จักศอกสะดุ้ง
สิบสอง
สิบสองปาดของอ้ายเจ้าสิบสามศอกมันสิบ่ใหญ่ปานนี้บ่บาด
เอามันก็สิบสามเนาะ
สามศอกก็ใหญ่กว่านี้อีก
สิบสามมันก็สิบสองเนาะ
มันสิใหญ่คักกว่านี้เด้เนาะ